พี่เมตี
สุดยอดไอ้เหี้ยพวกมึงเล่นกันได้แค่นี้เหรอวะไอ้สัตว์ มึงจบเนี่ยถ้ามึงโดนสกอร์เขามึงแพ้มึงยุบเลยกูยุบแม่งเลยซัมเมอร์เดี๋ยวกูเหลือกูไอ้เปาไอ้เลสพอไอ้เหี้ยไปกระตีนไอ้สัตว์ เล่นไม่ฟังเลยไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่แก๊งกูแล้วไอ้แก๊งเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์มึงเตรียมตัวใส่หัวไปได้เลยไอ้เหี้ย
ดึงสมา
พี่มันมา
10 นาทีนะครับ
มันเสนอหน้ากลับมานะไอ้สัตว์ในไฟก็ด่าอย่างเดียวไอ้เหี้ยทุเรศไอ้สัตว์แก๊งเขารวมตัวไม่ถึงเดือนไอ้เหี้ย
มาหน่อย
พี่บิมเอาเบ้าพี่บิมเล่นปะ
ไม่อุ้มศพขึ้นอุ้มศพขึ้นนี่ต้องออกต้องออกต้องออกยิงเบรกหน่อยยิงเบรกหน่อย
เดี๋ยว
เชิญยิงเบรกหน่อยเพื่อนเชิญยิงเบรกหน่อยเชิญยิงเบรกหน่อย
อยู่เบรกให้อยู่เบรกให้อยู่
ละสามท่อใช่ปะ
ย่านมาย่านมา
สามท่อ
เบรกอยู่เบรกอยู่รีบ
ปืนอยู่เบรกปืนอยู่รีบขึ้นรีบขึ้นรีบออก
ดึงศพออกดึงศพออกมึงดึงศพออก
มันเบิกรถตรงไหนเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยมันเบิกรถตรงไหนเนี่ย
ต้องไปเผาพี่บอล
มันเผาไม่ได้พี่บอลโรงพยาบาลต้องให้เพื่อนไปรับ
ไปรับพี่บอลดิ
มารับเดชรอเฮียอะไรกันอยู่รอพ่อมึงสั่ง
ขึ้นได้ปะตรงสามท่อเพื่อนขึ้นได้ปะ
สามท่อเพื่อนขึ้นได้แล้ว
ขึ้นรถให้ได้มึงขึ้นรถให้ได้
มึงแยกกันทำไมวะมึงเลิกไล่เคสดิ มึงเลิกไล่เคสดิมึงเลิกไล่เลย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 กูบอกให้พวกมึงเลิกไล่เฮีย มึงเลิกไล่เคสมึงมาโรงพยาบาลให้หมดเลย
พี่บอลไม่ได้ไล่
ตอนนี้ในวอ22คนต้องมาโรงพยาบาลกูบอกให้มึงมาโรงพยาบาล22คนไอสัตว์ มาเดี๋ยวนี้
เพื่อนออกจากตรงนี้ไม่ได้พี่บอลโดนยิงกด
แล้วเป็นเฮียอะไรเนี่ยออกไม่ได้ไอสัตว์มึงปล่อยซื้อไม่หมดเลยใครมาได้มาใครมาไม่ได้ปล่อยกูสั่งให้มึงมาตรงนี้สัตว์ไม่มามึงก็ออกไป กูบอกให้มึงมาไอ้เหี้ย มาโรงพยาบาล มึงไม่ฟังมึงใส่หัวมึงถอดสูตรกูแล้วมึงไปไกลส้นตีนเลยไม่เสนอหน้าเรียกกูว่าเพื่อนอีกสัตว์ไปไกลตีนไอ้เหี้ย แก๊งกูสร้างมาให้มึงเล่นกันแบบสามัคคีไม่ใช่มึงเล่นเหี้ยแบบนี้ไอ้สัตว์ มึงไม่ฟังมึงมีหัวหน้าแก๊งไว้ทำเหี้ยอะไรวะ ฮะกูบอกให้มึงมานี่ มาให้หมดไอ้สัตว์ เล่นเหี้ยอะไรกันอยู่ ไอ้เหี้ย โดนมึงก็ปล่อยตายไปไอ้สัตว์มึงมาเดี๋ยวนี้เลยใครมาได้มึงมาเดี๋ยวนี้ มาหน้าโรงพยาบาลแล้วมึงจอดรถเรียงกันไว้เลยมึงมา สั่งละมา ไว้เวลามึง3 นาทีนะตัวไหนมาไม่ถึงนะไอ้เหี้ย มึงมาจอดแล้วมึงซ่อมรถให้หมดเลย
มันไม่มีให้เบิกรถ
โดนทำไป3ท่อพี่น่าจะ
มาให้หมดมาให้หมดใครโดนปล่อยเลย
มาหน้าโรงพยาบาลสองปะ
ไม่ผมโดนตรงสะพาน
เออปล่อยเลยกูบอกให้มึงมานี่เหี้ย
มันเยอะมันเยอะต้องปล่อย
มาได้เท่าไหนก็เท่านั้นแหละไอ้สัตว์ มาได้เท่าไหนก็เท่านั้นแหละไอ้เหี้ยเนี่ยความเป็นจริงที่มึงกำลังเผชิญน่ะไอ้สัตว์ เป็นยังไงล่ะไอ้เหี้ย มึงเล่นแบบเนี้ยมึงไม่แพ้โอเคอ่ะมันแปลกเว้ยมึงแพ้ถูกแล้วไอ้เหี้ยมึงเอาใครมาเล่นบ้างเนี่ย story เนี้ย ไปมึงเล่นโง่จังวะ พวกมึงลืมกันไปหมดแล้วเหรอวิธีการเล่นของพวกมึงมาเล่นยังไงอะ
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ร้านกิจกรรมพี่ อยู่ตั้งหน้าเวทีแฟมเวที
ปล่อยตายเลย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 
ขอโทษครับ
ปล่อยตายเลยกูบอกให้มาตรงนี้ให้หมดมาจอดตรงเนี้ย จอดแม่งกันอยู่ตรงเนี้ย
กลุ่มใหญ่อยู่สามท่อนะ
มาให้หมดเลยเฮ้ยเฮียใครชนอะไรเนี่ย
มึงชนทำเหี้ยอะไรวะ
ถึงพี่แก๊งอื่นรถแก๊งอื่น
แก๊งอื่นก็เฮียรถแก๊งเราเนี่ยไอสัตว์
มันชนเมื่อกี้มันเป็น GDP
ผมไม่ได้ชนมันโดนชนเอ้ย
มาจอดมาจอดตรงนี้ให้หมดเลยมึงมากันหมดหรือยัง หมดหรือยัง ถามว่าหมดหรือยัง
20 คนเนี่ยตรงนี้มีไม่ถึง10เลยมั้งเนี่ย
ทำไมยังไม่มาดิ กูยังไม่ได้พาวกูยังไม่เห็นไปพาวเลย มึงลืมไปหมดแล้วหรอมึงเล่นยังไงเนี่ยมึงเกิดอะไรขึ้นกับตัวพวกมึงไว้สัตว์มึงเกิดเชี่ยอะไรขึ้นเนี่ยมึงเล่นอะไรกันอยู่วะ มึงต้องเล่นอยู่ด้วยกันเว้ยมึงต้องเล่นเป็นกลุ่มไอ้เหี้ยเขาไม่ได้ขับรถประมูลรถไม่ได้โอพีมันขับแท็กแบบเดียวกันกับมึงเทียเดียวกันกับมึง มึงจำไม่ได้เหรอมึงเล่นยังไงตอนมึงอยู่แฟมมึงจำไม่ได้เหรอและในไฟเนี่ยไอ้เชี่ยแพทริกมันอยู่ไหมเนี่ย ไอ้แพทริกอยู่ไหมกูถาม
พี่อยู่พี่อยู่
มึงเนี่ยด่าอย่างเดียวเลยใน fight อ่ะมึงไม่ call fight มึงเสียงมึงกบเพื่อนหมดเลยมึงจะดูย้อนหลังไหมสัตว์ กูอยู่ข้างมึงทุกช็อตตั้งแต่เริ่ม fight เลย มึงไม่ call fight มึงเอาแต่ด่าอย่างเดียว มึงเป็นบ้าไปแล้วเหรอเสียงมึงดังทำไมไม่ call fight แล้วพวกมึงเนี่ย ฆ่าเสร็จมึงวิ่งเล่นต่ออย่างเดียวมึงไม่ทำศพเลย KOD เขามาฆ่าได้แบบมาชุบเพื่อนได้แบบชิวๆเลย ปกติมึงเล่นอ่ะมึงเซตคนกักศพแล้วมึงคุมหลังบ้านไม่ใช่หรือวะ
พี่ผมรอดแล้ว
ต่อให้มึงจะไม่ต้องอุ้มศพไปทิ้งไกลๆแต่มึงเล่นในแบบของซัมเมอร์ก็ได้เว้ย มึงเล่นในแบบของซัมเมอร์ก็ได้ก็คือมึงเล่นแบบ มึงกักศพที่เดียวอ่ะแบบซัมเมอร์ก็ได้เว้ยทำไมมึงไม่ทำมึงได้คุยแผนก่อนเล่นหรือเปล่ากูถาม มึงได้คุยไหมก่อนจะเล่นว่ามึงจะเล่นยังไง ต่อจากนี้ถ้ากูสั่งอ่ะถ้ากูสั่งไปตรงไหนอ่ะสั่งไปตายก็ต้องไปเชี่ยมึงไม่ต้องเกิดคำถามในหัวเลยไอตัวไหนขัดกูอีกนะไอเชี่ยมึงใส่หัวไปแล้วมึงต้องกลับมาอีกนะไอสัตว์ ไปกับส้นตีนไปอยู่กับไอพอยต์ไปไอเชี่ยไปไอสัตว์กบฏยิ่งกว่าไอพอยต์อีกไอเชี่ยกูพูดตรงๆนะไม่ฟังกันแล้วออกแก๊งยังดีกว่าอยู่ต่อไปแล้วไม่ฟังไอเชี่ย หัวควยไอสัตว์ ถ้าต่อจากนี้กูสั่งแล้วไม่ขาดมึงไปกับส้นตีนเลยนะไอสัตว์แล้วไม่ต้องเสนอหน้ามานะไอเหี้ยมึงไปสร้างแก๊งเองไปไอสัตว์ มึงได้ยินหรือยังที่กูสั่งอ่ะ
ได้ยินพี่บอลเอาตอนนี้เอาไงต่อพี่
กูยังไม่ได้สั่งให้ทำอะไรมึงหุบปากแล้วนั่งเฉยๆ ไอสัตว์
ตรงนี้คนนึงแล้วก็ฝั่งนู้น
กูจะให้มึงนั่งอยู่อย่างเงี้ยจนเพื่อนมึงเอ๋อหมดเนี่ยไม่ต้องช่วย เชี่ยจะได้ทบทวนตัวเอง
เร็ว
มึงใช้เวลาเนี้ยทบทวนตัวเองเลยกูไม่ให้มึงไปไหนทั้งนั้นอะ มึงอยู่อย่างเงี้ย
ไอ้แคมมาซ้ำดิแคมมาซ้ำดิ
อยู่เป็นควายอยู่ตรงเนี้ย
พาวเนี่ยยิง
พี่ไอ้บาก้ามันทำอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ย
ไอ้บาก้ามึงทำเชี่ยอะไรอยู่
ส่งเพื่อนพาเราเจอมันพี่
กลับมา กลับมาตรงนี้กลับมาตรงนี้ กลับมาตรงนี้กลับมาตรงนี้ ขึ้นรถให้หมดเลยมึงขึ้นรถให้หมดเลยแล้วมึงเรียงรถไว้ดีๆดิขึ้นรถให้หมด ขึ้นรถให้หมดเลยมึงขึ้นรถให้หมดเลยมึงขึ้นรถให้หมดเลยปืนมึงก็มีกันทุกคนนะ ขึ้นรถให้หมดเลย <coughs> อีก25 นาทีเพื่อนมึงจะเอ๋อ กูให้เวลากูให้เวลามึง5 นาทีอ่ะ มันจะเหลือ20 นาทีจนกว่าเพื่อนมึงจะเอ๋อมึงคุยกัน ว่ามึงจะเล่นยังไง5 นาทีเนี้ยกูให้มึงคุยมึงไม่ต้องไปไล่ แต่กูเชื่อใจว่าถ้าเกิดว่ามึงเล่นให้ได้แบบที่เป็นตัวพวกมึงจริงๆอ่ะ ต่อให้เพื่อนมึงจะเหลือแค่10 นาทีมึงก็ไล่ได้หมด กูถามมึงคำเดียวเลย มึงจะเอายังไง รอบนี้ ตามกูเชี่ยอะไรมึงไม่มีความคิดโง่ๆของพวกมึงเลยเหรอ
เต้นได้ยินพี่ไหม
กูถามว่ามึงจะเล่นยังไงต่อจากเนี้ย
ก็รวมไล่เคสอ่ะพี่บอล
นี้ใช่ไหมพี่ไฟเหมือนผมว่าไฟอ่ะอยากให้เป็นเหมือนเดิมก็คือดึงแต่ดึงศพเพื่อนมองศพเพื่อนเยอะๆหน่อยอ่ะผมเห็นไม่ได้ชุบหลายคนเหมือนกัน ตอนผมตายนะ
มันเฮดค่ะรบกวนออกจากเขตโรงพยาบาลด้วยครับเพื่อ10 นาที
หมอไล่ละพาคุณพาว